ปึ๊บปลาเข้าไป โอ้ในโล่หนึ่งพอดีครับ <laughs> โอ้จากไหนก็ขอแสดงความยินดีครับพี่น้อง เอฟ ซี ที่ท่ายถือครับผมรับตุ้มไปหลังหนึ่งครับ คลิปนี้ก็เดี๋ยว เทื่อหมานครับบ่เอาหลายครับเอียนซีตัว เดี๋ยวผมแจกตุ้มหลังหนึ่งครับ ครับผมอาจจะย้อนแสงนะด้วยครับเบื้องไม้ครับ เมื่อนี้มาไม้แบบ โล่งๆกว้างๆครับเป็น เป็นหน้าน้ำท่วมครับหน้าน้ำท่วมที่ น้ำหนองหานมันขึ้นครับ ปกตินี่คันทุกปีนะครับทุกปีนี่มองนี่จะขาวไปเลยครับ จะจะบ่มีปลาเขาบ่มีปลาหยาเลย ปีนี้แรงแห้งครับไทยบ้านเพิ่นก็เลย ก็เลยเห็ดเข่าครับก็เลยเห็ดเข่าเดี๋ยวผม น้ำขึ้นครับ ขึ้นโดนแล้วผมมันบ่ได้มาซอกเมืองเทีย ได้ยินนั่นผู้เฒ่าเพิ่นว่าน้ำขึ้นกับมื้อเช้านี่ผมก็เลยเออลองมาส่องเบิ่งจริงๆแล้วมันขึ้นเป็นเป็นอาทิตย์สองอาทิตย์แล้วครับ จะลองมาใส่ตุ่มเบิ่งครับ นี่ครับตุ่ม สะพายยังซัดได้ว่างครับของก็มาหอด เหยื่อที่ใส่มื้อนี้ก็หอยสลีครับ เต็มคู่เลยครับหอยสลี ทุบมาเรียบร้อยแล้วก็ หาหมองใส่ครับผม ไปครับ ใส่ตุ่มอะไรครับ เดี๋ยวเรามาเบิ่งวิธีใส่อันตุ่มกระตุงครับอันนี้เนี่ยครับเอาใส่นี่นี่แล้วก็ นี่ครับ ยัดลงไปเลย อืมปึ๊บนี่ครับใส่ประมาณนี้แล้วก็ มีสายล็อกนะครับ แล้วก็สอดสาย สอดสายแล้วก็มัดไว้แบบนี้ครับ นี่ ส่วนวิธีการใส่กะใส่คือกันครับขุดหลุมลงไป ให้ขนาดซ้ำตุ้มเอ้ซ้ำกระตุงนี่ครับซ้ำกระตุงแล้วก็ ให้ความลึกมันนี่ครับซ้ำง่านี่ครับเอียนมามันจะไหลฟึบเข้าไปเลยคันเข้าไปตั้งไว้เสื่องสิ เอียนมันจะค่อยลอยขึ้นเขานี่ครับ ไปครับ ใส่ครับ เกิดความผิดพลาดนิดหน่อยครับบ่แม่นนิดหน่อยหลายเติบ กระตุงครับข้อเสียของกระตุงคือใส่น้ำลึกบ่ได้ครับ ไม้นี่เป็นไม้ น้ำท่วมครับน้ำขึ้น น้ำเพียงเขาครับ กระตุงนี้เตี้ยๆครับแล้วก็พวกกันตุ้มหลังหน่อยครับตุ้มห้าสิบบาทหกสิบบาทนั่นพวกหลังเตี้ยๆครับ ใส่บ่ได้ครับ ผมใส่ไว้ ใส่ไว้ซุ้มหลังไงครับหลังไงพวกไอ้ ร้อยเศร้าร้อยห้าสิบแล้วก็ แปดสิบบาทร้อยหนึ่งครับผมใส่ไว้อยู่ประมาณ ห้าหกหลังครับใส่ไว้ใส่ไว้แล้วหกหลัง เหลือกระตุงแล้วก็ ตุ้มน้อยนิดหน่อยครับ ไม้ก็ต้องบอกว่ากว้างแล้วก็บ่ค่อยสวยครับ เทื่อนี้ขันมานนี่โอ้ต้องบอกว่า สุดยอดฟุกสุดๆครับ <laughs> โอ้ ใส่ยากครับขันขันมาใส่น้ำสีบ่คือไปหาใส่น้ำสาใส่น้ำสานี่เฮาหา ใส่น้ำฟังได้เลยครับ มืดตึ๊บครับตอนนี้บ่รู้จักสิไปใส่ เดี๋ยวผมลองหาเลาะบังก่อนครับเพื่อมีหม่องให้ใส่ รุ่นครับรุ่นรุ่นรุ่น ไม่เห็นสาอยู่นี่ครับ นี่ครับ มีสาอยู่นี่หน่วยหนึ่งหญ้าหกๆหลายๆครับ ซิมาลองใส่เบิ่งว่ามันสิมีบ่นี่ครับทั้งกระตุงทั้งตุ่มครับ ไปในให้หน้ามองหน้าไม่ได้ <laughs> อันนี้มันเตี้ยครับใส่บ่ได้ผมก็เลือกแต่พวกหลังใหญ่ๆใส่ครับ ลองใส่เบิ่งนี่มั้งครับ ครับผมใส่เสร็จเรียบร้อยครับ เจ็ดหลังครับ ตุ่มสามแล้วก็กระตุงเอ้ยบ่แม่น ตุ่มสี่กระตุงสามครับ ยัดลงในสานี่เบิดเลยครับหาบ่ใส่บ่ได้ครับ คลิปนี้ไม้อาจจะบ่ค่อยสวยปานใดครับบ่ได้ตั้งความหวังไว้หลาย <laughs> จักสิหมานบ่บุครับก็ที่ใส่ถิ่มไปสองมือกันครับ เทื่อมันหมาน คลิปนี้ก็เดี๋ยว เทื่อหมานครับเทื่อหมานบ่เอาหลายครับสี่ตัว ปาดตุ่ม สิบเทิงกับเทิงกระตุงเทิงตุ่มนี่โอ้สิบกว่าหมดเลยครับประมาณสิบสองสิบสามครับ บ่เอาหลายครับเอียนสี่ตัว เดี๋ยวผมแจกตุ่มลังหนึ่งครับ เลือกได้เลยระหว่างตุ่มกับกระตุงครับ <laughs> แต่ตุ่มตุ่มคิดว่าอาจจะมานกว่ากระตุงก็เลยครับ เดี๋ยวอีกสองมือเข้ามายามครับไปครับติดตามครับที่หมานปะ สวัสดีครับผม สวัสดีตอนเช้าๆครับ มาใส่ตุ่มไว้นี่ครับตรงหน้าน้ำท่วมนี้ใส่ไปสองขึ้นเลยครับ เดี๋ยวเราลองมายามเบิ่งครับ มาลุ้นเบิ่งครับหลังแรกครับใส่ในให้หน้าจะมีเอียนปะ เงียบกริบครับบ่มีหยังเลย หลังที่สองครับจะได้แจกตุ่มย้อนบ่น้อเป็นจังซี่น้อคือเงียบแท้ มาเน่เว้ย เงียบกริบครับพี่น้องบ่มีหยังเลย <laughs> หลังที่สามครับ หลังใดก็เงียบกริบครับ หลังที่สี่ครับโอ้เอียนมันบ่มีครับในหน้านี่ อุ้ยหลังนี้มีตัวหนึ่งครับพี่น้อง โตกะบ่ใหญ่ปานใดครับถือว่าโอ้สไลด์อยู่ครับอยู่ในหน้าครับ หลังที่ห้าครับ หลังที่หานี่ก็มีเอี้ยนน้อยตัวหนึ่งครับ แต่ว่าอันนี้น้อยแห้งครับลูกมัน <laughs> ครับผม อยู่ในให้หน้าใส่ไว้หาหลังครับยามเสร็จเรียบร้อย หลังไงทำงานอีกแล้วครับ หลังน้อยหลังน้อยสามหลังบ่ถือครับหลังไง หลังไงถือหลังละโตกะถือว่าพอใช้ได้อยู่ครับในหน้ากะ ประมาณนี้ครับเพราะว่าไอ้ไม้มันกว้างครับไม้กว้างเกินไปนะฮะโตยากครับ เดี๋ยว ผมใส่อันยูนิสาไปอีก กระตุงสามแล้วก็ ตุ้มน้อยสี่หลังครับเดี๋ยวห้องไปยามเบิ่งครับว่า สี่หมานบ่ เดี๋ยวห้องมารุ่นเบิ่งอยู่ในสาครับอยู่ในสานี่ผมใส่กระตุงสามหลังแล้วก็ไอ้ ตุ้มน้อยสี่อันครับมารุ่นเบิ่งครับว่ามันสี่หมานบ่ มารุ่นเบิ่งครับหลังหลังแรกของอยู่ในสานี่เป็นกระตุงครับยามกระตุงครับ วางเปล่าครับ หลังที่สองกระตุงครับ เงียบกริบคือกันครับ บ่มีหยัง มาเบิ่งผลงานตุ่มหลังแรกของสาครับ ตุ่มหลังแรกหมาเลยครับ เอี้ยนหน่อยตัวหนึง <laughs> โอ้ มือนี้นี่นาที่ว่าหมานครับมีแต่ตัวหน่อยครับ ตุ่มหลังที่สองอยู่ในสาครับ น้ำท่วมครับ โอ้ว่าแล้วครับ น้ำมันขึ้นครับน้ำท่วมตายแซ่นครับ มีเอียนหน่อยตัวหนึ่งครับแต่ว่า น้ำขึ้นท่วมตายครับ ตุ่มหลังที่สามครับ หลังนี้เงียบกริบครับบ่มีหยังเลย กระตุงนี่เป็นหลังสุดท้ายครับ น้ำท่วมเหมือนกันครับ ที่มีตัวปะ เงียบกริบครับกระตุงบ่มีหยังเลย หลังสุดท้ายของทั้งเบิดครับตุ้มครับหลังนี้ก็น้ำท่วมครับคันแม่นมีเอียนเข้าไปก็น่าที่ตายครับ แต่ว่าบ่มีหยังเข่าเลยครับ <laughs> เงียบกริบว้าย ยามเสร็จเรียบร้อยครับเบิ้งครับ ทั้งตุ่มทั้งกระตุง <laughs> กองเอเล่ครับผมโอ้ยละเอียดหน่อยสี่ตัวครับผมแต่ว่าก็ตามสัญญาครับสี่ตัวแจกลังหนึ่งพอดีไม้มันบ่สวยครับมองไส้มองไส้มันบ่สวยปานใด เอียนมันก็เลยบ่หลายตามครับนี่ครับ ผลงานสี่ตัว เดี๋ยวผมจะเอาไปเทอยู่บ้านครับจังไดก็ให้พี่น้อง เอฟ ซี ทายผลครับ ว่า สี่ตัวทั้งเบิดนี้สิได้จักขีดครับกติกาเก่าครับ มาเบิ่งผลงานของมื้อนี้ครับ อันนี้หลังหน่อยครับปาบเข้าไป <laughs> ตัวนี้หน่อยครับ นี่อีกหลังหนึ่งครับตัวนี้ตายครับน้ำท่วม แมวตายแส้นครับ หลังไงครับหลังไงนี่มาแรกๆนี่บ่ค่อยหมานครับช่วงนี้ผลงานดีครับหลังไง นี่ครับผมใส่งามเติบครับตัวนี้ แล้วก็อีกหลังหนึ่งอันนี้ก็หลังไงนี่กันครับ แต่ตัวนี้ตัวน้อยหน่อยครับอันนี้ลูกมัน ระดับลูกเอียนเอาคือบลง ปรับครับผม ผลงาน สี่แต้มครับ ตามสัญญาครับ คันได้สี่แต้มนี้เดี๋ยวแจกตุ้มอีกหลังหนึ่งครับเดี๋ยวผมสิลองเอาไปสร้างเบิ่งว่ามันสิได้จะขีด จังใดก็ขอแสดงความยินดีล่วงหน้าครับ คนที่ท่ายถือครับ มาลุ้นเบิ่งครับว่าเอียนน้อยสี่ตัวนี้ สิได้จักขีดครับ <laughs> โมมานครับมือนี้เอียนน้อยสี่ตัวเอาลองสั่งเบิ่งครับ